ครูจากโรงเรียนบ้านหนองแคนนะครับ ได้จัดรายการนี้ขึ้นเพื่อ
อยู่บ้านหนองกุลาครับ
ค้าขายแบบนี้มาเป็นประจำ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคนละวันชัยชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์พาทุกท่านไปชมบรรยากาศฟุตบอลเดินสายนะครับ อำเภอบ้านใกล้เรือนเคียง เป็นอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศ เห็นเขาว่าจัดกันทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับ ก็จะไปติดตามไปพร้อมๆกัน แล้วพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันที่อำเภอปทุมรัตต์ครับ
อานุพงศ์
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอปทุมรัตต์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์คนพื้นที่นะครับ ผมเจอนักกีฬาท่านหนึ่งครับ
ไหลมาให้มาตั้งแต่
ให้สัมภาษณ์หน่อยครับสำหรับฟุตบอลรายการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ก็เป็นความร่วมมือของคณะครูจากโรงเรียนบ้านหนองแคนนะครับ ได้จัดรายการนี้ขึ้นเพื่อให้เยาวชนแล้วก็น้องๆทุกคนได้เล่น แล้วก็ได้พัฒนาฟุตบอลอำเภอปทุมรัตต์นะครับ
พี่ก็เป็นคนที่อยู่กับวงการฟุตบอลมานานนะครับ เคยเป็นแม้กระทั่งนักเตะลีกนะครับ มาหลายๆสโมสร ถ้าใครติดตาม ชื่อในวงการชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตครับชื่อเล่นครับ
ชื่อจริง
อิสระชัยครับ
นามสกุล
บุญอภัยครับผม
โอ้จำไว้นะครับ ชื่อนี้กองหน้าซ้ายขวาก็ได้นะครับ ไม่ธรรมดา ก็รายการนี้จัดแข่งขันมากี่วันแล้วครับ
รายการนี้แข่งแต่เมื่อวานวันที่ 1ที่ 2แข่ง2วันจบครับแข่ง2วันน่าจะ2วันน่าจะ
ตอนนี้ทีมไหนที่น่าจับตาที่สุดครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เห็นหลายๆทีมนะครับ ก็ยกระดับขึ้นมาเยอะพอสมควรในอำเภอปทุมรัตน์นะครับ ก็มีทีมน้องๆก็เล่นได้ดีนะครับ ก็ส่วนทีมของผมก็ผสมผสานระหว่างศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมรัตน์พิทยาคมกับรุ่นพี่นะครับช่วยกันเล่นนะต้องรอดูครับว่ามันผลจะออกมาไง
โอเคครับ
ครับผม
ก็จัดบ่อยเนาะแถวนี้
ครับครับ
ได้ยินข่าวว่าจัดบ่อยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับวันนี้ผมก็มาเจอนักเตะอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ทีมชื่อทีมหยัง
คุณหนูครับครับ อยู่คุณหนูครับครับ
เออได้ยินข่าวว่าไปไมค์ทองคำด้วยนี่เอ๊ะ
ก็ช่วงนี้ก็ว่างไม่นะครับออกมา
ครับคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ถ้าใครติดตามทางช่อง Workpoint นะครับ ไมค์ทองคำ
ไมค์ทองคำสามใบครับ
ครับนี่ไม่ธรรมดาครับมีฝีเท้าในการเล่นฟุตบอลด้วยนะครับ ก็ แฝด เรียนแฝดนะครับ อีกคนหนึ่งไปไหน
อีกคนหนึ่งบ่ได้มาครับ อีกคนหนึ่งสิมาวันที่ 4 ที่ 5 นะครับ มีรายการวันที่ 4 ที่ 5
ครับ ยากกับงัวอยู่
ยากนำงัวอยู่
ก็เป็นยังไงเมื่อวาน
เมื่อวาน
จากก็ที่ลงไปแล้ว
เมื่อวานลงไปสามนัดนะครับ ก็นัดแรกชนะ นัดสองเสมอนะครับ นัดสามก็แพ้ แต่ว่าก็เข้ารอบคือเก่า ก็ฮ้อนแดดครับ
ครับ
วันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่เข้าในรอบแปดทีมนะครับ สู้ๆ นะครับ ถึงมันสิฮ้อนได้ก็มาเล่นด้วยความใจรักของเฮาครับ
ชื่อรายการอะไรครับ รายการนี้
นนทาภิบาลครั้งที่ 1 ครับ
เงินรางวัล 2-3 หมื่นนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาครับ มีทุกอาทิตย์ครับบอลแถวนี้ใช่ไหม
มีทุกอาทิตย์ครับ
เออ ก็ฝากชื่อฝากเสียงหน่อย
ครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ทีมคุณหนูครับนะครับ มื้อนี้ก็อยู่ในรอบแปดทีมด้วยครับ ผู้ใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ เขตอำเภอปทุมรัตต์ครับ อยู่โรงเรียนบ้านหนองแคนครับผม
ฝากนอกวงการนำ นอกวงการ
นอกวงการฟุตบอลก็มีร้องเพลงนะครับ ตามรถแห่ แล้วก็ฝากช่อง YouTube นะครับ ค่ายเพลงค่ายเก่าก็ฮักเด้อมิวสิก แล้วก็เข้าไปใน YouTube ค้นหาได้นะครับ พิมพ์น็อต พงศกรก็สิเห็นเลยครับ
มีผู้จัดการส่วนตัวหรือติดต่อผ่านใครไหม
ก็บ่มี ทันมีผู้จัดการส่วนตัวครับ ก็ติดต่อมาโดยตรงเลยครับ
ฝากเบอร์เลย
0935380278 ครับ งานน้อยงานใหญ่เอิ้นใช้บริการได้ครับ
ครับ น็อต พงศกรนะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ
ไอ้หมูอาได้ ไอ้หมูอาเด้อ บอลสวนกลับก็ได้
อิสระชัย สุดยอดจริงๆ นะครับลูกนี้ เสาแรกเลยนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ คุณครูอาร์ตนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้หลังจากผลการแข่งขันออกมาแล้ว ผมก็จะมาสัมภาษณ์นักเตะรายการนี้นะครับ อ่ะ เป็นไงครับเกมวันนี้
ก็ยังไม่ดีเท่าที่คาดไว้นะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าความเหนื่อยล้าจากของน้องๆ นะ จริงๆ แล้วเราเป้าหมายของเราน่าจะเข้ารอบสี่นะครับ แต่ด้วยฟุตบอลแหละ ลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ธรรมดาครับ
แล้ววันนี้พอใจผลงานตัวเองเท่าไหร่ครับ
ก็ระดับหนึ่งอะ แต่ยังไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ เพราะว่ายังเล่นกับน้องยังไม่เข้าเท่าไหร่
นี่แหละเนาะ ฟุตบอลบ้านเรา
ครับ ฟุตบอลมันก็อยู่ที่การซ้อมด้วยแหละ กลัวความผิดพลาดมากกว่า แต่น้องมันยิงอ่ะ ถูกต้องแล้วล่ะ
ก็รูปเกมก็หวังรอบสี่ แต่ก็
ก็เป้าหมายรอบสี่นะครับแต่ว่า
ครับ ทำไม่ได้
มันที่พูดนั่นแหละ ก็ฟุตบอล มันเกิดขึ้น
พลาดเองเนาะ
ได้หมด
ที่เราไปสัมภาษณ์นักเตะนะครับ เราก็จะมาเจอแฟนคลับแฟนฟุตบอลนะครับ ตามมาสัมภาษณ์กันเลยครับ เรามาเจอน้องสองคนนี้ครับ น้องชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
เปีย
เปียกับกิ๊ก อ๋อ น้องเปียนี่มาชมฟุตบอลเพราะอะไรครับ
น่าจะได้ส่งไกลได้ไงนี่
ชอบดู ดูอะไร
ชอบ
บอลค่ะ ผู้ชายไปด้วย
อยู่บ้านไหนครับนี่บอก
บ้านหนองสวยค่ะ
นะครับ ก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับสำหรับนครธมนะครับ ล็อกกี้ FC นะครับ ตัดไปแล้วหนึ่ง
ประทับใจอะไรวันนี้ในการมาชมฟุตบอลรายการนี้
ชอบนักฟุตบอล
ชอบใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
มีค่ะ อยู่ในใจนี่แหละ
นครธมจะได้บุกเล่นบ้าง
นี่น้องกิ๊กน้อง
ยิงได้ดี
ทำไมถึงมาชมฟุตบอล
มากับเพื่อน มาเป็นเพื่อน
น้องก็เขินนะครับ ไม่ค่อยกล้าตอบ ก็คือถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้นะครับ ฟุตบอลบ้านเราก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ต้องมีแบบนี้ครับ เพื่อเป็นสีสันให้นักกีฬามีพละกำลังในการวิ่งนะครับ ก็ขอบคุณน้องมากๆ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้โกนวันชัย Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ